Gallic acid นักปรับสมดุลยีน ดับวงจรเซลล์ร้าย นี่คือแผนภาพที่เผยให้เห็น พลังของ Gallic acid สารโพลีฟีนอลจากพืชผลไม้ ที่ไม่ได้แค่ต้านอนุมูลอิสระ แต่ยังทำหน้าที่เสมือนผู้ควบคุมรหัสลับของเซลล์ ด้านหนึ่ง Gallic acid กดการอยู่รอดและการรุกรานของเซลล์มะเร็ง Suppression cell viability, proliferation, invasion and angiogenesis เสมือนตัดเส้นทางขยายอาณาจักรของเซลล์ร้ายให้หยุดชะงัก อีกด้านหนึ่ง มันปลุกสัญญาณ GADD สี่สิบห้า และกระตุ้นยีนหยุดวงจรเซลล์ CCNE สอง CCNB หนึ่ง ทำให้เซลล์ที่เสียหายไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ ที่สำคัญ Gallic acid เข้าไปปรับแต่งระดับ Epigenetic โดยลดการทำงานของ D N M T หนึ่ง D N M T สาม A D N M T สาม B และกระตุ้นกระบวนการ Demethylation ทำให้ยีนป้องกันมะเร็งถูกปลุกกลับคืนมา ในเวลาเดียวกัน มันยังปรับสมดุลการแสดงออกของโปรตีนสำคัญ เพิ่ม พี ห้าสิบสาม พี ยี่สิบเอ็ด B A X Caspases P A R P ผลักดันให้เซลล์ผิดปกติเดินสู่เส้นทาง apoptosis ลด B C L สอง N F K B Cyclin D และ E ทำให้กดทับการอยู่รอด และการกระจายตัวของเซลล์ร้าย ผลลัพธ์สุดท้ายคือ วงจรการเจริญของมะเร็งถูกกดทับ ขณะที่กลไกฟื้นฟูและการทำลายเซลล์ที่ผิดปกติถูกปลุกขึ้นมาแทนที่ นี่คือเหตุผลที่ Gallic acid ไม่ได้เป็นเพียงสารในชา ผลไม้หรือพืชผัก แต่คือนักปรับสมดุลยีน และนักดับไฟมะเร็งที่ทำงานลึกถึงระดับโมเลกุล ข้อสำคัญ นี่คือกลไกระดับโมเลกุลจากงานวิจัยเพื่อการเรียนรู้ ไม่ใช่คำแนะนำการรักษาเฉพาะราย หากต้องการใช้สมุนไพรหรืออาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเสมอ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่ากลไกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพราะยังมีอีกหลายอาวุธลับจากธรรมชาติ ที่จะทำให้คุณว้าวได้ทุกครั้ง